วันนี้มีไหมล่ะครับบ้านเรามันมีแต่ที่ปรึกเสียที่ปรึกเสียคือผู้ที่วิ่งเต้นขอตำแหน่งและยอมจ่ายเงินด้วยยอมรับใช้เป็นเป็นหมูหมาด้วยที่จะเป็นหลักค้ำจุนบ้านเมืองมีไหมมีสักคนไหมวันนี้ไม่มีถ้าไม่มีแล้วเราจะหวังอะไรได้เพราะฉะนั้นวันนี้พรรคเพื่อไทยก็ดีคุณทักษิณก็ดีกำลังจะทิ้งโอกาสอันยิ่งใหญ่ในการสร้างชาติบ้านเมืองหรือในการฟื้นฟูเกียรติประวัติชีวิตที่เกิดมาชาติหนึ่งนะครับผู้นำที่ยิ่งใหญ่เนี่ยไม่ต้องดูว่าเขาทำอะไรให้ดูเขาไปเชิญใครมาเป็นที่ปรึกษาหรือเรียกว่ากุนซือนี่เพราะเราเป็นอยู่อย่างนี้เราไม่ใช่คนพวกนี้วันนี้ประเทศไทยเศรษฐกิจแย่ที่สุดในอาเซียนนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยรัฐบาลเพื่อไทยมีอำนาจในสภามากแล้วเนี่ยก็เหลืออย่างเดียวคือใจคุณเนี่ย อาฆาตมาตร้ายจองเวรจองกรรม ไม่ยอมระงับเวรด้วยการไม่จองเวรจะยอมใช้คนที่เป็นนักปราชญ์ที่เป็นคนดีมีฝีมือของผมซึ่งมีอยู่เยอะแยะนะครับไปเชิญมาช่วยชาติเลยครับ
อืม
ทำไมจะต้องใช้พวกขี้คุกทำไมต้องใช้พวกขี้โกงทำไมต้องใช้พวกขี้ครอกทำไมต้องใช้พวกขี้ข้าเท่านั้นแหละครับบ้านเมืองนี้มีคนดีการได้มีคนดีมาใช้เนี่ยครับเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นผู้นำ
อืม
พระจักรพรรดิจีนทุกพระองค์เนี่ยเขาแข่งขันความดีความงามกันเนี่ย ด้วยความสามารถในการไปเชิญปราชญ์มาช่วยบริหารราชการแผ่นดิน พระเจ้าฮั่นโกโจปฐมกษัตริย์ราชวงศ์ฮั่นเนี่ยท่านก็ดั้งเดิมก็เป็นนายอำเภอและเป็นผู้ใหญ่บ้าน แต่ด้วยความที่ท่านไปเคารพปราชญ์ไปเชิญปราชญ์มาช่วยเล่าปีก็เป็นเชื้อพระวงศ์พเนจรในสามก๊กนะครับแต่พอไปเชิญขงเบ้งมาเนี่ย ก็ทำให้กอบกู้บ้านเมืองได้หรือก่อนหน้านั้นขึ้นไปก็เป็นแบบเดียวกันนี้นะครับ วันในจีนเขาจึงแข่งขันว่าผู้นำที่ยิ่งใหญ่เนี่ยไม่ต้องดูว่าเขาทำอะไรให้ดูเขาไปเชิญใครมาเป็นที่ปรึกษาหรือเรียกว่ากุนซือวันนี้มีไหมล่ะครับบ้านเรามันมีแต่ที่ปรึกเสีย ที่ปรึกเสียคือผู้ที่วิ่งเต้นขอตำแหน่งและยอมจ่ายเงินด้วยยอมรับใช้เป็นเป็นหมูหมาด้วยที่จะเป็นหลักค้ำจุนบ้านเมืองมีไหมมีสักคนไหมวันนี้ไม่มี ถ้าไม่มีแล้วเราจะหวังอะไรได้
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้พรรคเพื่อไทยก็ดีคุณทักษิณก็ดีกำลังจะทิ้งโอกาสอันยิ่งใหญ่ ในการสร้างชาติบ้านเมืองหรือในการฟื้นฟูเกียรติประวัติชีวิตที่เกิดมาชาติหนึ่งนะครับถ้าทำตามที่ผมว่านี่ผมมั่นใจว่าประเทศไทยเราเนี่ยจะสงบร่มเย็นคนไทยมันไม่ได้อาฆาตจองเวรกันหรอกครับไอ้พวกที่มาต่อต้านคัดค้านรัฐบาลเนี่ยหรือคัดค้านระบอบทักษิณเนี่ยเขาไม่ได้กีอะไรเป็นส่วนตัวเลยพวกเนี้ย ไม่มีข้อขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัวเลยแต่ว่าเขาไม่พอใจที่ว่าประเทศชาติถูกย่ำยีผลประโยชน์แห่งชาติถูกปล้นสะดมไปไม่ได้ขัดแย้งเป็นส่วนตัวนะครับทันทีที่ อโหสิกรรมกันแล้วก็เชิญคนดีมานะครับเห็นคนไหนดีอ้าวพี่บรรณวิทย์เก่งมีด้านความมั่นคงเชิญไปช่วย คนนี้เก่งนั่นไปสัมพันธ์เชิญไปช่วยไปช่วยกันเนี่ยบ้านเมืองเราก็จะเจริญรุ่งเรือง และมันสงบร่มเย็นแบบนี้เป็นสวัสดีเป็นศรีแก่ชาติบ้านเมืองกว่าไหมล่ะครับ
อืม
นี่เพราะเราเป็นอยู่อย่างนี้เราไม่ใช่คนพวกนี้วันนี้เศรษฐกิจก็แย่ถึงขนาดเราไม่มีเงินเดือนจ่ายค่าการอยู่แล้วนะครับ
อืม
วันนี้ประเทศไทยเศรษฐกิจแย่ที่สุดในอาเซียนนะครับ